เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงกำชัยสปงมรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์นิว มิสกวันมวยคู่นี้เรทเปิดทางด้านฝ่ายแดงครับไปต่อราคา11-8ชี้ตัวได้ก่อนชอบผมชอบมวยรองนะคนนี้ชอบน้ำเงินนะครับคนนี้ชอบน้ำเงินเลย สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้เมืองทรัพย์ศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ที่รานาแพ้นอกยกที่2เพชรทองนายกวิทุงส่งที่นนทบุรีเมื่อวันที่22มกราคม65วันนั้นชก128ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชนะบุญหลายอิงโคไทยแลนด์ที่รังสิต29 มีนาคม64ล่าสุดชนะพักดนัยมราชพัฒน์หมู่บ้านจำนวนที่นนทบุรีเมื่อวันที่22มกราคม65วันนั้นชกพิกัด127สำหรับทางด้านประแดงกำชัยสปงอมรปัจจุบันอายุ21 ปีนะเป็นนักมวยจากจังหวัดชัยนาทนะครับแต่ว่าไปซ้อมอยู่ที่ทางปากใต้นะ ไม่ได้ซ้อมที่ชัยนาทนะครับเพียงแต่ว่ามีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชัยนาทครับชกเวทีเมืองกรุงมานี่ประมาณสัก40 ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง3 ครั้ง ชนะน็อก คู่ชกในเวทีเมืองกรุง2 ครั้งแล้วก็ผลงาน3 ครั้งล่าสุดนี่แพ้มารวดเลยนะครับแพ้มารวดทั้ง3 ครั้ง ทางด้านประแดงเป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภท ทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชน บูสู้ดุดันยัน5 ยกนะครับรับอาวุธของผู้ชกท้าดวลชนแรกตลอดเกมนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่อายุ 22 ปีจากปราจีนนะครับนะตอนนี้เป็นทหารอยู่นะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมา 35 ครั้ง เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งแล้วก็แพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงนั้น 3 ครั้ง ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงราวได้ร้อยแต่ว่าชกเวทใหญ่กว่านะทรงมวยนี่ฝีมือนะทางด้านฝ่ายแดงในมวยทรงเดินทางด้านฝ่ายน้ำเงินในมวยฝีมือ ก็เก็บการวัดของคู่ชกก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกไปทั้งในนะก็ทางด้านฝ่ายแดงเป็นมวยซ้ายผมไปไล่ดูคลิปการชกมวยซ้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ถือว่าแพ้มวยซ้ายนะครับมีทั้งแพ้มีทั้งชนะมวยซ้ายด้วยนะครับเวลาเจอมวยซ้ายก็ถือว่าชกกับมวยซ้ายได้ดีนะ ใจเย็นเล่นช้านิดนึงนะต้นๆนี่แดงคงจะออกนำเยอะนะเดี๋ยวค่อยช้อนรองนะถ้าชอบแดงชอบออกนำก่อนซื้อง่ายขายคล่องก็เข้าแดงได้ก่อนนะครับนะเพราะว่าแดงมวยเดินแต่ว่าน้ำเงินในมวยฝีมือจ๋าแหละยกที่หนึ่งนะยกที่หนึ่ง ชอบแดงเล่นได้ทันทีนะครับชอบน้ำเงินเหมือนผมใจเย็นเล่นช้านิดนึงนะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงในช่วงหลังผมดูว่าร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทาง โดนหนักๆแรงๆนี่มีวูบวาบเรรวนครั้งล่าสุดนี่โดนต่อยหัวทีสองทีนี่ทิ้งตัวแพ้น็อกเลยครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินในช่วงหลังนี่เป็นทหารด้วยนะครับนะก็ดูว่าคงจะเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีพอสมควร คู่นี้ผมชอบมวยรองนะ ชอบน้ำเงินมวยรองนะครับต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่นคู่เมื่อกี้นี่มวยกระแสนะคู่เมื่อกี้นี่มวยกระแสน้ำเงินนี่แพ้น็อกไปแล้วนะครับ <coughs> ไอ้น้ำเงินถีบแดงกระเด็นออกไป น้ำเงินนี่จะชกเวทใหญ่กว่าประมาณ 2-3 ปอนด์อ่ะ เพราะว่าแดงนี่ก่อนหน้านี้ปล่อยประมาณ122อ่ะ122 123นะครับ ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น มาเงินเลยนะตั้งมาเงิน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 มาน้ำเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงินมาเงินลอง54ลองมาเงินลอง54ลองมาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  ไอ้แดงพยายามเตะซ้ายแต่ว่าผมดูว่าลักษณะการหมุนวนของทางด้านฝ่ายน้ำเงินวันนี้ค่อนข้างจะถูกต้องนะก็คือหมุนวนตามเข็มนาฬิกานะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหมุนวนตามเข็มนาฬิกาแดงจะเตะซ้ายยากขึ้นนะครับ เมอน้ำเงินอย่างเดียวเมอน้ำเงินอย่างเดียวเมอน้ำเงินเมอน้ำเงินเมอน้ำเงินถ้าน้ำเงินวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแดงก็จะลำบากมากขึ้นเรื่อยๆครับอยู่ที่ว่าน้ำเงินจะวน ลักษณะการวนของน้ำเงินจะถูกต้องหรือไม่นะครับ <coughs> มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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 ต้องดูว่าน้ำเงินเตะสูงด้วยหรือไม่นะครับถ้าน้ำเงินเตะไม่สูงนี่โอกาสชนะก็มีนะ ถ้าเตะสูงโอกาสแพ้ก็มีสูงเช่นกัน เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน ไอ้น้ำเงินเตะไม่เข้า บัตรหนึ่งขึ้นสองบัตรหนึ่งขึ้นสอง มาน้ำเงินนะมาน้ำเงินนะ เงิน19เงิน19เงิน19ลอง50ลองอยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินเงิน19เงิน19ต่อเงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19เงิน19เงิน19สำหรับสมาชิกมวยหูที่ต้องการมวยหูเวทีนะครับนะถือเครื่องภาคเข้าเวทีนี่เดี๋ยวผมก็จะเปิดบริการให้นะครับ เงิน19ไม่ผ่านกล่องนะครับแบบไม่ผ่านกล่องไวขึ้นนะครับไวขึ้น เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19ถ้าชอบการพากย์มวยแบบไม่เล่นพนันมวยแบบผมนี่ก็มาถูกทางแน่นอนนะครับ ดูแต่ราคากับอาวุธบนเวทีอย่างเดียว เงิน19เงิน19มองเงินอย่างเดียว มองเงินอย่างเดียว เงิน19เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19ต่อ เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19เงิน19ร้อง1,700รองอ่ะ เงิน19เงิน19ต่อไปเป็นยกที่2ปล่อยตัวยกที่2เงิน19ต่อปล่อยตัวยกที่2เงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน ไอ้น้ำเงินเตะขวาเต็มๆเลย แดงเตะซ้ายไม่เข้า อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน19เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน19เงิน19แดงเตะซ้ายเต็มๆเลย เงิน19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 ต่ออยู่น้ำเงิน ไอ้แลกหมัดไอ้แดงโดนหมัดไปที เงิน19ไอ้แดงเตะขวาไม่เข้า เงิน19ต่อ เงิน54ไอ้แดงเตะวืดโดนเตะฟรีคิกไปเงิน18ต่อเงิน18ต่อเยอะน้ำเงิน เงิน18ต่อเงิน18ต่อเงิน11 8ต่อเงิน11 8ต่อเงิน11ต่อเงิน11 8ต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน18ต่อเงิน18ต่อ ไอ้แดงเตะซ้ายวืดอีกแล้ว เงิน18ต่ออยู่น้ำเงินเงิน18ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน18ต่ออยู่น้ำเงินเงิน18ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน18ต่ออยู่น้ำเงิน ไอ้แดงเตะซ้าย เงิน18เงิน18เงิน18ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน18ต่ออยู่น้ำเงิน เงินเสร็จ8ต่ออยู่น้ำเงิน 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 เงินเสร็จ8ต่ออยู่น้ำเงินเงินเสร็จ8ต่ออยู่น้ำเงิน ไอ้น้ำเงินเตะขวาเต็มเต็มเงิน32เงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน32ต่อไอ้แดงเตะซ้ายเต็มเต็มเงินเสร็จ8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 ต่ออยู่น้ำเงินเงินเสร็จ8ต่ออยู่น้ำเงิน เงินเสร็จ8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 ต่ออยู่น้ำเงิน เงินเสร็จ8ต่อ ไอ้น้ำเงินเตะแขนเต็มๆเลย32ต่อ32ต่อ32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อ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  ไอ้แดงเตะบืด53 53 53 53เงิน74เงิน74เงิน74ต่อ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 53ต่อ53ต่อไอ้แดงเตะเต็มๆเลย32ต่อ32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน32 10วินาทีสุดท้ายของยกที่2เงิน32ต่อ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 อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน หมด2ขึ้น3หมด2ขึ้น3เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน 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 เงิน32ต่ออยู่น้ำเงินเงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เรา53ลองอ่ะเรา53ลองอ่ะเรา53ลองอ่ะเงิน32ต่อ เงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่ออยู่คนนี้ผมชอบน้ำเงินนะครับ หรือว่ายังไงน่าจะไม่ได้เข้าตัวได้นะครับ เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อเงิน32ต่อ ยกต่อไปนี่ยกต่อไปทั้งคู่นี่ต้องออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับนะสถานการณ์นี้จะบีบไว้ทางด้านฝ่ายแดงต้องเร่งออกอาวุธนะครับ เงิน32ต่อ เงิน32ต่อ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 อยู่น้ำเงินได้อยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อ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 อยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อเงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่ออยู่น้ำเงินเงิน32ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน เงิน32ต่อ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  เงิน32ต่อ ต่อไปเป็นยกที่3เลยตัวยกที่3ต่อยตัวยกที่3เงิน32ต่อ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  ไอ้น้ำมันเตะขวาเต็มๆเลยเงิน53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 ต่อน้ำมันเตะซ้ายเตะขวาเต็มๆเงิน53เงิน53ต่อ ไอ้แดงเตะซ้ายไม่เข้า53ต่อ53ต่อ53ต่อเงิน53เงิน53ต่อเงิน53ต่อเงิน53ต่อเงิน5เงิน53ต่อเงิน53ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน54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 มาเงินอย่างเดียว มาเงินอย่างเดียว มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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 อันนี้มันเตะขวาเต็มๆเลย มาเงิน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  มาเงินมาเงิน มาเงิน ยันเลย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 แดงเดินอ่ะแดงได้ทรงเดินอ่ะมาแดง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  มาแดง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 ไอ้แดงเตะไอ้น้ำมือเตะขวามาเงิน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  มาเงินมาเงินไอ้แดงเตะซ้ายไม่เข้า มาเงิน เงิน54ต่อเงิน54ต่อ เงิน54ต่อ มาเงิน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  มาเงิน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 ไอ้น้ำเงินเตะขวามาเงิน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  มาเงิน มาแดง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 มาเงินมาเงินยันอ่ะ มาเงินมาเงินมาเงินวงในแดงลงเอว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 มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงิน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  มาเงิน มาเงิน มาเงินมาเงินมาเงินไอ้แดงแต่วืด ไอ้เงินขวางได้เงินขวางได้เงินขวางได้ มาเงิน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  มาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงินคู่ขี้สูสีมาก โอ้ยแลกแค่กรตีไอ้น้ำเงินไม่ล้มมาเงิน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  มาเงิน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 แลกแค่คนละที ไอ้น้ำเงินไม่ล้มอ่ะน้ำเงินไม่ล้มอ่ะ เงิน54ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน74เงิน74เงิน32ต่อเงิน32ต่อเงิน32ต่อ เงิน32ต่อ เงิน54ต่อ ไอ้น้ำเงินเตะวืดมาเงินอย่างเดียวมาเงิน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 มาแดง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  มาแดงมาแดงหมด3ขึ้น4หมด3ขึ้น4แดง32ต่อ แดง32ต่อแดง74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 ต่ออยู่แดง แดง74ต่ออยู่แดง พลิกไปพลิกมานะพลิกไปพลิกมานะ แดง74ต่ออยู่แดง แดง2ต่อ แดง2ต่อ2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่ออยู่แดง บรรยากาศแดงดีนะบรรยากาศแดงดีนะบรรยากาศแดงดีนะ2ต่อ2ต่อ2ต่อแดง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 2ต่อ แดง2ต่อ2ต่อแดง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 2ต่อ แดง2ต่อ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  แดง2ต่อแดง2ต่อ แดง5 2ต่อแดง5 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 2ต่ออยู่แดง แดง5 2ต่อ แดง5 2ต่อแดง5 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 2ต่ออยู่แดง3ต่อ3ต่อบรรยากาศบรรยากาศแดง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 แดง3ต่อไล่ต่อแดงไล่ต่อแดงแดง3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อ แดง3ต่อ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 3ต่อแดง3ต่อ3ต่อ3ต่อแดง3ต่ออยู่แดง แดง3ต่อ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  แดง3ต่อแดง3ต่อ แดง3ต่อ3ต่อ แดง3ต่อ3ต่อแดง3ต่อ แดง3ต่อแดง3ต่อ5 2ต่อ5 2ต่อแดง5 2ต่อแดง5 2ต่อ แดง5 2ต่ออยู่แดง อยู่แดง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  ลอง3ลองอ่ะลอง3ลองอ่ะลอง3ลองอ่ะ ต่อไปเป็นยกที่4ปล่อยตัวยกที่4แดง5 2แดง5 2ต่ออยู่แดง แลกแค่คนละที แลกแค่คนละที แดง3ต่อ3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อ แดง3ต่อแดง3ต่อประกบใน แดงสองต่อแดงสองต่อแดงสองต่อ แดงสามต่อแดงสามต่อแดงสามต่อน้ำเงินช้าลงสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อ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  อยู่แดงอยู่แดง ไอ้น้ำเงินบินตีน้ำเงินบินตีสามต่อสามต่อไอ้ตะบอลแยกตะบอลแยกไวตะบอลแยกไวตะบอลแยกไว สามสองต่อสองต่อสองต่อ แดงสองต่อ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  ประกอบใน ไอ้น้ำมือขวางได้น้ำมือขวางได้น้ำมือขวางได้ น้ำมือตี แดงสองต่อแดง7-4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 น้ำเงินตี น้ำเงินตี3-2ต่อ3-2ต่อ แดง3-2ต่อ แดง แดงแดง7-4แดง7-4เบอร์แดงอย่างเดียว เบอร์แดงอย่างเดียว เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง ไอ้แดงลงเอวแดงลงเอวแดงลงเอว เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง แดงสองต่อ ไอ้แดงล้มลงไป เบิร์ด มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินเงินสองต่อเงินสองต่อเงินสองต่อ เงินสองต่อ เงินสองต่อ เงินสองต่อสองต่อ เงินสองต่อ เงินสามต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อเงินสามต่อ เงินสามต่อ เงินสามต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อ เงินสามต่อสามต่อ เงินสามต่อเงินสามต่อ เงินสามต่อ สี่ต่อสี่ต่อเงินสี่ต่อเงินสี่ต่อเงินสี่ต่อไอ้หักดอกเลี้ยงไป เงินห้าต่อ เงินห้าต่อออกตัวได้ออกตัวได้หมดยกที่สี่หมดสี่ขึ้นห้า ออกตัวได้นะออกตัวได้แล้วซิกออกตัวได้นะครับออกตัวได้สี่ต่อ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  ลอง ลองห้าลองลองห้าลอง 4 ต่อ 4 ต่อ 4 ต่อ 5 ต่อ 5 ต่อแล้ว6ลองแล้ว6ลองออกตัวได้จะไม่ออกตัวที่ราคา1นะ6 ต่อ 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 6 ต่อบรรยากาศไล่ต่อบรรยากาศไล่ต่อน้ำเงินบรรยากาศไล่ต่อน้ำเงินน้ำไอแดงดูว่าช้าลง8 ต่อ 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 8 ต่อออกตัวด้วยออกตัวด้วยออกตัวด้วย8 ต่อ 8 ต่อ 8 ต่อ 10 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 ต่อบรรยากาศน้ำเงินบรรยากาศน้ำเงินบรรยากาศน้ำเงินซอเอมาซอเอมาสั่งที่มุมน้ำเงินซอเอมาสั่งที่มุมน้ำเงินแล้วซอเอมาสั่งที่มุมน้ำเงินแล้ว ให้ซอเอบอกว่าให้คุมให้อยู่ให้คุมให้อยู่ ซอเอบอกน้ำเงินให้คุมให้อยู่ให้คุมให้เต้นคุมให้เต้นคุม12 ต่อ 12 ต่อ 12 ต่อ 12 ต่อซอเอมาสั่งเองนะซอเอมาสั่งน้ำเงินเองนะครับ14 14 14 14 14เงิน14ต่อเงิน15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  15 ต่อ 15 ต่อ เงิน15ต่อเงิน15ต่อ เงิน15ต่อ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 ต่อไปเป็นยกสุดท้ายปล่อยตัวยกสุดท้ายเงิน15ต่อ เงิน15ต่อฉีดยาแดง ฉีดยาแดง100,000 บาทฉีดยาแดง100,000 บาทฉีดยาแดง100,000 บาท เงิน15ต่อ เงิน15ต่อน้ำเงินนี่ออกนำและแพ้ยากครับน้ำเงินนี่ออกนำแพ้ยากเพราะว่าเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วนะครับ20 ต่อ 20 ต่อ 30 ต่อ 30 ต่อเงิน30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 ต่ออยู่น้ำเงิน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  เงิน30ต่อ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  เงิน30ต่อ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 อยู่น้ำเงินแพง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 น้ำเงินชนะนี่เราชนะ 3-0 เลยนะวันนี้ลุ้นชนะ 4-0 อีกแล้วนะครับ น้ำเงินเตะขวาเต็มๆน้ำเงินเตะขวาเต็มๆอีกที แดงช้าแดงช้าลงครับแดงยุบอ่ะแดงยุบอ่ะแดงเตะไม่ขึ้นแล้วแดงเตะไม่ขึ้นแล้วนี่แหละครับที่ผมบอกตั้งแต่ยกแรกเลยว่าลักษณะการหมุนวนของทางด้าน แดงยอมเลยแดงยอมเลยโดนเตะ2 ทีแดงยอมเลย ลักษณะการหมุนวน ตามเข็มนาฬิกาโอ้ยแดงโดนถีบหน้าอีกทีพอแล้วน้ำเงินพอแล้วไม่ต้องไปทำแล้ว อีก2 นาทีนะอีก2 นาที การหมุนวนออกทวนตามเข็มนาฬิกาของทางด้านป่าน้ำเงินทำให้แดงเตะยากขึ้นนะครับ เตะวืดวาดเตะวืดวาด เงินได้ราคานะเงินได้ราคาเงินได้ราคา ในมือชนะนี่เราชนะ 3-0 ประเดิมลุ้น 4-0 กันครับแต่ว่าคู่ที่4นี่เป็นมวยมาเสริมแพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่ที่ 4ให้ดูเป็นศิลปะดีกว่านะครับเพราะว่าเวทีการน้ำหนักนี่ต่างกันเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าใส่หลอกไว้อะ ใส่น้ำหนักหลอกไว้อะน้ำหนักชั่งจริงต่างกันเยอะมากครับ คู่ที่ 4นี่ให้ทีนี้ ดูเป็นศิลปะนะครับ เงินและราคานะเงินและราคาเอ้ยน้ำเงินเตะขวาเต็มๆ แดงยอมฮะแดงยอมอีกรอบนึงฮะ แดงเดินก้มหน้าหาเหรียญ วันนี้จะประเดิม 4-0 ตั้งแต่ช่องแรกได้หรือไม่นะครับนะ 4-0 นี่ ชนะ 4-0 นี่ได้โบนัสทันทีนะครับชนะ 4-0 ผมได้โบนัสทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น ผมวิเคราะห์มวย แต่ละครั้งแต่ละคานี่ก็เน้น 4-0 นะเน้นชนะ 4-0 ตลอดอ่ะเพราะว่า 4-0 ปุ๊บนี่รับโบนัสทันทีเลย1กำปั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับหน้าที่สนับสนุนกันมาตลอดเลยชนะ 4-0 รับทันทีครับ1กำปั้นนะครับนะสมาชิกก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ผมก็ได้สมาชิกก็ได้คือวินวินนะหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย หยิบคะแนนใบสุดท้ายเงินชนะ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 เดี๋ยวเจอกันคู่เอกครับนะเจอกันคู่เอกเพราะว่ามีการขายของในเวทีแป๊บหนึ่งนะ